เรื่องของสุขภาพในปี สองพันยี่สิบหก Healthy การดูแลสุขภาพที่ดีจะบอกให้ว่าทุกคนควรเริ่มดูแลสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ต้นปี คือมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราทำมาหากินทำงาน แล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้มากๆ เพราะฉะนั้นสุขภาพที่ดีก็จะประกอบไปด้วยอาหารการกิน อารมณ์ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อน เรื่องของอาหารการกินผักผลไม้นี่พลาดไม่ได้เลย เพราะวิตามินเราไม่สามารถที่จะหาได้จากอาหารบางอย่างนะคะ เราก็ต้องเพิ่มเติมด้วยวิตามินจากผักผลไม้ วันนี้แนะนำเป็นส้มสายน้ำผึ้ง เป็นส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็น ห้า กิโลกรัมนะคะ เราก็ช็อปมาน่าจะเบอร์สี่ คือสองกล่องที่เราช็อปมาเป็นเบอร์สี่กับเบอร์ห้า แล้วก็เข้ามาดูข้างในกัน อันนี้คือแกะแล้ว ก็เพิ่งแกะวันนี้นะคะ เพราะว่าแกะเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มทานส้ม orange มาดูลูกของส้มแต่ละลูกเนี่ยคือไม่มีลูกไหนที่เน่าหรือว่าบุบเลย นี่คือสิ่งที่เราประทับใจ แล้วก็ส้มก็มีขนาดพอดี คือเบอร์สี่ไม่ได้เล็กนะ ขนาดพอดีกิน แล้วก็แต่ละลูกก็เรียกว่ามันสุกพอดีแหละนะคะ ก็พอที่จะรับประทานได้เลย วันนี้ก็แนะนำเป็นส้มสายน้ำผึ้งขนาด ห้า กิโลคือถูกมากๆ เราก็จะต้องได้รับประทานผลไม้นะคะ ซึ่งมีวิตามินซี มีไฟเบอร์เยอะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและร่างกายได้รับวิตามิน ทำงานหาเงินแล้วก็ต้องดูแลตัวเอง นี่ไงส้มสายน้ำผึ้ง คือกล่องเขาแพ็คมาอย่างดีนะ กล่องอยู่ในสภาพดีมาก เนี่ยขนาดลูกของเขามาดู คือไม่เละไม่บุบไม่อะไรเลยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เรียงช่องมา มันจะมีสองกล่องนะ กล่องนี้คือไม่ได้เรียงแบบ ไม่ได้เรียงในกล่อง อีกอันนึงจะแบบเรียงลูกมา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้แกะออกมาแล้ว ดูสิ ก็คือเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เรียกว่าเป็นส้มที่ลูกนี่สมบูรณ์มากๆทุกลูกเลยนะที่เราดู มันไม่มีรอยมีอะไรบุบเลย แกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน คือเราชิมดูแล้วก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆ บางลูกก็หวานเลยนะคะ หวานโดดเลย เพื่อนๆก็เลือกได้เลย แต่เราว่า ห้า กิโลก็พอเหมาะนะคะ อันนี้น่าจะเราชอบมา สามร้อย กว่าบาท เนี่ยดูสมบูรณ์สวยทุกลูก เขาก็คัดมาแล้วนะ คัดมาอย่างดีด้วย ข้างกล่องเขาเขียนว่าคัดคุณภาพ ห้า กิโล ส้มสายน้ำผึ้ง นี่เราก็เปิดดูแล้วก็พักดูทุกลูกเลยนะคะ ก็ทุกลูกอยู่ในสภาพที่ดีสำหรับออเร่งส้มสายน้ำผึ้ง จากนี้ไปเราก็ต้องช็อปทุกเดือนแล้วแหละ เพราะการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็ไม่ต้องปลูกส้มเอง ช็อปแบบเนี้ย ส้มก็มาวางส่งถึงหน้าบ้านเลย ห้ากิโลสวยทุกลูก อันนี้เบอร์สี่นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ ดูกล่องสภาพดีมากเลย เราก็แจ้งคนขนส่งบอกว่ามาส่งที่หน้าบ้านนะ เพราะ ห้า กิโลมันก็หนักสำหรับเรา ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเราไง คือชอบมาก นี่กินไปสามลูกแล้วนะ ก่อนหน้าเนี้ย เอาเรามาแกะอีกลูกหนึ่งสิ เราสามารถที่จะล้างส้มแล้วนำเปลือกส้มมาไปทำชาส้มได้ด้วยนะ เอาไปย่างไฟหอมๆเหมือนพี่สาวจีนคลิปจีนที่เขาทำ ก็ทำเถอะอะไรที่มันเราหาเงินเหนื่อยแล้ว เราก็ต้องกินของดีๆมีประโยชน์ เนี่ยสมบูรณ์มาก ดูลูกที่แก่แล้วก็ยังไม่ได้แกะ มันไม่มีลูกไหนที่เน่าหรือบุบเลยอะยอมรับว่าเขาคัดมาอย่างดีจริงๆ แนะนำเลยนะ อันนี้ต่อให้ไม่รีวิวก็ต้องบอกเพื่อนๆบอกคนอื่นแล้วว่าใช้ได้เลยสำหรับร้านนี้ ส้มสายน้ำผึ้ง